DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่พอดแคสต์ เจ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้านะคะ กับสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า ดิฉันประภาบุรณศิริ หัวหน้ากลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ ปกตินะคะ คุณผู้ฟังถ้าเราพูดถึงสินค้าฮาลาลเนี่ย เราก็จะมักนึกถึงสินค้าอาหาร หรือว่าของกินนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ สินค้าฮาลาลเนี่ย มันครอบคลุมไปถึงสินค้าอุปโภคบริโภคชีวิตประจำวันด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับสบู่ฮาลาลกันค่ะ ว่ามันเป็นแบบไหนน่าสนใจยังไงบ้าง แล้วก็สบู่ตัวนี้นะคะ คุณผู้ฟังนอกจากจะผ่านการรับรองมาตรฐานฮาลาลแล้วนะคะ สิ่งที่โดดเด่นของสบู่นี้ก็คือว่าเป็นสบู่สมุนไพรออร์แกนิกนะคะ ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นออร์แกนิกที่มีอยู่ในท้องถิ่นด้วยนะคะ เน้นในเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งเรื่อง reuse refurbishing recycling และ upcycling นะคะ แล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ฟังก็คือเส้นทางการเติบโตของการเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆ ที่วิ่งเข้าหาโอกาสตลอด ทั้งการเดินสายออกงานต่างๆ การพัฒนาสินค้า จนได้มาตรฐานรับรองนะคะ แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าขนาดธุรกิจอ่ะไม่เกี่ยวข้องกับขนาดของความสำเร็จเลยนะคะ เพราะวันนี้ธุรกิจเล็กๆ รายหนึ่งเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในฐานะผู้ส่งออกสินค้าสบู่สมุนไพรที่มีลูกค้าประจำนะคะ ทั้งในสปป.ลาว กัมพูชา จีน แล้วก็กำลังจะไปบุกตลาดที่อเมริกาด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกับคุณออนอัมภัยโอสิริ กรรมการผู้จัดการบริษัทโมเน่มาร์เก็ตติ้งไทยแลนด์จำกัดนะคะ เจ้าของรางวัล พี เอ็ม Award สองพันยี่สิบ รางวัลประเภทสินค้าฮาลาลยอดเยี่ยมหรือ Best ฮาลาลนะคะ ในกลุ่มบริษัทรายเล็กหรือเรียกว่าไมโครนะคะ เป็นรายย่อยๆนะคะ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ คุณออนอัมภัยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีกับไมโครโฟนก่อนเลยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ก็อยากให้คุณออนอำไพลองเล่าสิคะว่าสินค้าของคุณออนอำไพเนี่ยมันเป็นฮาลาลยังไง มันมีการเริ่มต้นยังไง แล้วมีความเป็นออร์แกนิกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำบริษัทนะคะ
ค่ะ
ชื่อบริษัทโมเน่มาร์เก็ตติ้งไทยแลนด์จำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอสันทราย
ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อือฮึ
คงงงๆว่ามันอยู่ตรงไหน เอามองว่าแลนด์มาร์คของมันก็คือมหาวิทยาลัยแม่โจ้
อ่าค่ะ
เลยไปสักห้ากิโลขวามือถึงเลยค่ะ
อือฮึ
หาไม่ยาก
อือฮึอือฮึ
บริษัทเราจัดตั้งมาตั้งแต่ปีห้าเก้า
อือฮึ
ปีนี้ก็นับเป็นย่างปีที่สามถ้ามองจากการปิดงบการเงินเนาะ
อือฮึ ค่ะ ก็แสดงว่าตั้งมาไม่นานนะคะ
ก็ ตั้งมาตั้งมาหมาดๆ ใช้คำว่าหมาดๆ
ค่ะค่ะ
ถ้าซักผ้านี่ก็คือหมาดๆค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วตอนแรกเนี่ยเรา ไม่เคยทำธุรกิจเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเป็นพนักงานประจำในบริษัทเอกชนชื่อืดังของประเทศ
อ ม อือฮึ
แต่เราไม่สบายเราก็เลยจะต้อง retire ตัวเองมานั่งเฉยๆ
อือฮึ อือฮึ
พอนั่งเฉยๆก็เกิดอาการ hyper อยู่นิ่งๆไม่ได้ ก็เลยจะต้องหาอะไรทำ
อาค่ะ
ซึ่งเรามองว่า
เขาเรียกคนมีความสามารถ
มองดูตลาดในประเทศไทยเกษตรคือเป็นตัว
หัวใจสำคัญ
แม่เหล็กหลักของประเทศ
ค่ะ
พอเรามองภาพภาพใหญ่ปุ๊บเราก็มองหาวัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆก็มาเจอสมุนไพร
อือฮึ
ซึ่งประเทศไทยมีสมุนไพรที่ประเทศอื่นไม่มีหลายๆตัว
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นหนึ่งในสูตรของสบู่เราตัวหนึ่งที่ขายดีมากที่ประเทศลาวตอนนี้
อือฮึ ค่ะ
เราก็เลยจับทำสบู่ เพราะว่าการทำสบู่มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
อือฮึ
มันง่ายๆ เพียงแต่ว่าเราจะต้องเล่าเรื่องให้เป็น
อา
แล้วก็หาจุดแข็งของการใช้ให้ตรงกับสภาพผิวกับผู้บริโภค
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ก็เลยเริ่มต้นจากการทำสบู่ขายนิดๆหน่อยๆขำๆแต่ตอนนี้ขำไม่ออกค่ะ
อาค่ะ เพราะว่ารวยใช่ไหมคะ มีออร์เดอร์ใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่ค่ะคือ คือพอยิ่งทำไปมันก็ได้รับผลตอบแทนแล้วก็ผลตอบรับที่ดี
ตอบรับที่ดี
แล้วมันก็เลยจำเป็นจะต้องเขาเรียกว่ามองหาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ประเทศไทยเป็นตลาดเดือดมาก
อือฮึ
Red Ocean ของตลาดสบู่
ค่ะ
เราก็เลยทำ Business Model Canvas คืออาจจะใช้คำทับศัพท์นิดนึงเพราะว่า
ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
โดนบ่มเพาะมาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อือฮึ
ให้ทำแผนธุรกิจนะคะ
อือฮึก็คือมหาลัยเชียงใหม่เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงที่ช่วยดูแลใช่ไหมคะอา
เราก็เลย เป็นพี่เลี้ยง ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็โฟกัสต่างประเทศเลย
อา ค่ะ
เอาก็เป็นว่าต่างประเทศเราเน้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อะฮะก็คือ
ประเทศไทยเราทำแค่ยี่สิบ
ก็คือตอนแรกเนี่ยคุณอรอำไพเนี่ย ก็คือทำเล่น ๆ ก่อนเหมือนทำอ่า
ขำ
ทำเล่น ๆ ก่อน เพราะว่า อ่า ลาออกจากงานมาพอเริ่มทำ
ๆค่ะ
อุ๊ย เริ่มมีเสียงตอบรับ ก็เลยมีมหาลัยเชียงใหม่เข้ามาช่วยแล้วพอมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้ามาช่วย
ใช่ค่ะ
ก็เลยเน้นเรื่องตลาดต่างประเทศถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหลักให้เลยถูกไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วต่อจากนั้นเป็นยังไงคะ
พอพอเราเข้าไปทำงานกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราก็เห็นว่าสบู่ในประเทศไทยมันขายค่อนข้างยาก
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันมีเจ้าตลาดที่กิน market share เราก็เลยทำการบ้านไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ค่ะ อาค่ะ คือบุกตลาดเพื่อนบ้านอา
ใช่ค่ะ เราก็กระโดดเข้าไป Mini Top Thai Brand ไม่รู้เรียกชื่องานถูกไหม
อะฮะ ได้ ๆ Top Thai Brand ถูกค่ะ
ค่ะซึ่งมันเป็นการนำพากลุ่มผู้ประกอบการไปไปไปทดสอบตลาดที่ต่างประเทศ
ค่ะ
เรามองว่าลาวนี่มันเดินทางง่าย
ค่ะ
แล้วก็ตัวเองอยู่เชียงใหม่ด้วยจริงๆ
ค่ะ
ถ้ากรมไม่พาไปก็แอบกระโดดข้ามที่แม่น้ำโขงแถวเชียงของก็ได้
อือฮึๆ
แต่ไปกับกรมมันดูโซบิ๊กกว่าค่ะเราก็ต้อง
แม้มันถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนการส่งออกค่ะ คุณผู้ฟังดิฉันขออธิบายเพิ่มอีกนิดนึงว่า
ค่ะ
Top Thai Brand เนี่ยนะคะ เป็นงานแสดงสินค้าที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจัดขึ้นเพื่อไปบุกตลาดประเทศเพื่อนบ้านซะส่วนใหญ่ แล้วก็สินค้าที่นำไปเหมือนที่คุณออนำไพพูดก็จะเป็นสินค้าเจ้าใหม่ หรือคนที่มีศักยภาพที่ต้องการจะไปบุกตลาด เพราะฉะนั้นไปตรงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการขายปลีกส่วนหนึ่งแล้วก็ขายออเดอร์ด้วยส่วนหนึ่ง แต่อันเนี้ยถือว่าเป็นการทดลองตลาด เพราะในตลาดประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยการขายปลีกของเราก็คือการที่จะนำพาเขาเรียกอะไรนายหน้าหรือว่าที่เขาจะพาเอเย่นเนี่ยเข้ามาดูสินค้าของเรา แล้วพอมีคนมามุงเยอะๆ เอเย่นเนี่ยจะเดินทางมาคุยกับเรา เพราะเอเย่นโดยปกติเวลาไปนัดมักจะไม่ค่อยอยากรับนัดเราเวลาเราเข้าไปในประเทศพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะเสริมให้คุณผู้ฟังได้ฟังว่าเส้นทางของคุณออนอำไพเนี่ยเป็นเส้นทางของการบุกตลาดด้วยงาน Top Thai Brand นะคะ อ่ะต่อเลยค่ะ แล้วจากนั้นเป็นยังไงคะ
ก็ไป Top Thai Brand ทุกปี
อ่า เป็นแฟนคลับว่างั้น
ไปทุกปีไม่ไปไม่ได้ เพราะว่าทุกคนร้องขอว่าจะต้องกลับไป
อืม อือฮึ
เพราะว่าเราได้เพื่อนที่นั่น ทุกคนมองว่าเราเป็นญาติ
อ๋อ อ่าค่ะ
เป็นลูกเป็นหลาน เอาข้าวมาให้กินหนึ่งบูธอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ
แต่ว่า Top Thai Brand เขาจะไม่ซ้ำ
ืม
เขาจะเวียนไปแต่ละแขวง
อือฮึ อือฮึ
ครั้งนี้เวียงจันทร์ ครั้งหน้าอุดมชัย ครั้งต่อไปหลวงน้ำทา
ค่ะ
ซึ่งปีหน้าถ้าไม่มีโควิด น่าจะเป็นหลวงพระบาง
ค่ะ
เพราะว่าแอบดูข้อมูลบนหน้าเว็บ
อืม ไม่ต้องแอบค่ะ
ของ
ดูตรงๆได้คุณผู้ฟังเข้าไปดูเลยค่ะ กรม เว็บของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเข้าไปเลยค่ะ
ค่ะ ก็ก็หวังว่าถ้าโควิดซาก็อยากจะไปหลวงพระบาง เนื่องจากว่าหลวงพระบางมันเป็นการรวมตัวของคนยุโรปมาซ่อนอยู่ในงานเยอะมาก
ใช่เพราะมันเป็นมันมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ที่มีต่างชาติมาเยอะนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วคุณผู้ฟังนะคะ ดิฉันขอเสริมนิดนึงว่าสบู่ของคุณออนอำไพเนี่ยหน้าตาสวย แพคเกจิ้งงามนะคะ ส่วนกลิ่นก็ดีนะคะ นี่แอบไปดมของเขามาก็เลยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเผื่อจะไปตามดูว่ามันเป็นอย่างที่ดิฉันเล่าหรือเปล่านะคะ ทีนี้ฟังแล้วเนี่ยสินค้าของคุณเนี่ยมีลู่ทางทางการตลาดดีมากเลยนะคะ จากปี ห้าเก้า ขึ้นมาเนี่ย อยากเรียนถามว่าแล้วรู้จักรางวัล พี เอ็ม Award ยังไงถึงมาสมัคร
ไม่รู้จักค่ะ
เอาเหรอ
ไม่รู้จัก พี เอ็ม Award เพราะมันเป็นตัวย่อเนาะย่อมาจากอะไรเหรอ
อ๋อค่ะ อ่าค่ะ
คือเท้าความเดิมเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อืม
มีพี่ จริงๆเขาเป็นคุณครูแหละ แต่เรียกเขาว่าพี่เพื่อความสนิทสนม
อ่าค่ะ
อ่า เรียกอาจารย์ดีกว่า
อืม
อาจารย์ท่านเป็นเจ้าของลองกะนอย
อ่าค่ะ เขาเคยได้รางวัล พี เอ็ม Award
ใช่ค่ะ ท่าน ท่านเรียน เรียนด้วยกัน เพราะว่าในคลาสของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
เขาจะเอานักธุรกิจมารวมในห้อง
ค่ะ
แล้วก็จะต้องทำงานเรียนรู้ด้วยกัน
ค่ะ
แล้วอาจารย์ท่านเป็นนักเรียนที่อยู่ในห้องซึ่งอาจารย์ที่มาสอนก็ไม่มีใครกล้าสอนท่าน
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าท่านเป็นศาสตราจารย์
อือฮึ อ่าใช่ใช่
ดีเด่น ท่านก็บอกว่าลองแร่ ภาษากับเมืองเนาะ ลองแร่
อืม
แร่ พี เอ็ม ไออย่างเจ้า พี เอ็ม Award ไออย่างเจ้า ก็เลยเริ่มไปค้น Google แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีเนี่ยค่ะ
อ่าค่ะ
ท่านที่สัมภาษณ์เนี่ยลงไป present ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่โรงแรมดวงตะวัน
อือฮึ ใช่ค่ะ
ก็นั่งฟังอย่างละเอียด เพราะว่ากติกามันเยอะเนาะ
อืม
โอ้โห
ใช่
อะไรก็ไม่รู้
ก็
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็นั่งเท้า
ค่ะ
จะไหวไหมนี่เนาะ
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเรียนเสริมให้นะคะคุณผู้ฟัง ก็คือเราอ่ะปีนี้เป็นปีแรกที่เรามีการเอา พี เอ็ม Award เนี่ยไปเผยแพร่ในภูมิภาค เราจะไปสามภูมิภาค ก็จะมีภาคเหนือเนี่ยคือที่เชียงใหม่ที่ทางคุณออนอำไพได้เข้าร่วม แล้วก็ภาคอีสานที่ขอนแก่น แล้วก็ภาคใต้ที่หาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นการลงพื้นที่ไปเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เพราะอย่างที่คุณออนอำไพพูดคือบางทีกฎระเบียบมันอาจจะมีข้อที่เราไม่เข้าใจ เราไม่สามารถจะเข้าได้เนี่ย พอเราไปชี้แจงหรือไปอธิบายปุ๊บก็จะเกิดความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น และสามารถถามกับเจ้าหน้าที่ได้ด้วยถูกไหมคะ
ในระดับหนึ่ง
อ่ะ ใช่
แต่จริงๆแล้วอ่ะ การส่งประกวดเนี่ยมันจะมีเรื่อง paper แล้วก็เรื่องพิสูจน์หลักฐานด้วยภาพ
อ่า ค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่าการที่เราได้รับมาตรฐานฮาลาลเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
พี่เลี้ยงทางด้านดูแลมาตรฐานฮาลาลให้เราก็คือศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
เขาช่วยเราเกินครึ่งทางแล้วค่ะในเรื่องการนำเสนอในทุกๆเรื่อง
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่ากติกาของฮาลาลเนี่ยละเอียด
ใช่
ละเอียดที่สุดของที่สุด
ใช่
เขาก็จะเก็บทุกอย่างให้ แต่พอเราหอบตัวเนี้ยมาให้ทางกรรมการ กรรมการก็จะทำงานสะดวกละ อ่านเข้าใจหมดละ เหลือแค่ถามเรื่อง
ค่ะ
marketing นิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
มันก็เลยทำงานได้รวดเร็วแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ อันนี้นะคะคุณผู้ฟังแปลว่าคุณอรอำไพเนี่ยเลือกประเภทของสินค้าที่ตัวเองสมัครได้ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะฮาลาลเนี่ยจะเป็นสินค้าที่มีรายละเอียดหรือข้อกำหนดที่ค่อนข้างมาก แต่ถ้าผ่านกระบวนการที่มีมาตรฐานแล้วเนี่ยก็จะผ่านเข้ามาได้โดยง่าย เพราะว่าอย่างที่คุณอรอำไพพูดคือจะมีขั้นตอนมี paper มีเอกสารมากมาย ซึ่งถ้าผ่านแล้วเขียนกรอกถูกต้องแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ใช้ยื่นได้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ผ่านกระบวนการมาแล้ว ทีนี้ตอนที่คุณสมัครเข้ามา คุณคิดว่ารางวัล พี เอ็ม Award เนี่ยจะไปใช้ประโยชน์ต่อยอดธุรกิจของคุณยังไงบ้าง หรือเอาไปทำเขาเรียกอะไรมูลค่าได้มากน้อยแค่ไหน
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราได้รับรางวัลเนี่ย คือเราได้รับรางวัลจากผู้นำระดับประเทศสูงสุด
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งแค่ตำแหน่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งชี้วัดว่าการที่เรามายืนอยู่จุดนี้ได้อะมันไม่ง่าย
ค่ะ อา
แล้วเขาก็มีกรรมการตรวจเราแบบวัดเป็นเซนติเมตรพอเรานำเสนอไปยังเขาเรียกว่า
โอ้ เข้มงวดมากค่ะ <chuckles>
distributor ที่อยู่ต่างประเทศอะค่ะ
อือฮึ
เขาก็แทบจะไม่ต้องถามอะไรเลยว่าสบู่ดียังไง
อืม
คือไม่ต้องดูแล้วว่ามันดียังไง
อืม อือฮึ
เขาก็จะดูว่าได้รางวัลมา แล้วก็สามารถที่จะคุยเรื่องการทำตลาดในประเทศปลายทางได้เลย แต่ก่อนหน้านี้อธิบายไปเถอะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้าน พูดจนปากฉีกถึงหูก็ยังไม่เก็ตว่าสินค้าฉันดีนะ
<laughs> อา
จนกว่าได้นำสินค้านั้นช่วยลองใช้หน่อย เพราะทุกครั้งที่เราไปออกงานต่างประเทศเชื่อไหมคะ
ค่ะ
แบกกะละมัง แบกถังน้ำไปด้วย
อะฮะ
ถ้าไม่ได้แบกไปก็จะไปซื้อเอาร้านข้างหน้า แล้วก็หิ้วถังน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ขอร้องเขาว่าช่วยใช้สบู่หน่อยได้ไหมคะ
อื ม
ใครลองปุ๊บเสร็จทุกรายค่ะ
อา แสดงว่าดีจริง
ประเด็นคือเราจะต้องทำให้เขาซื้อซ้ำให้ได้แค่นั้นเองค่ะอันนี้คือเทคนิคการทำงาน
อาค่ะค่ะ อา เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟัง อันนี้ก็จะบอกได้เลยว่า นอกจากสินค้าเขาจะมีคุณภาพแล้ว มีเทคนิคในการนำเสนอทางการตลาดแล้วเนี่ย รางวัลนี้ยังช่วยสร้างความมั่นใจในสินค้าของ พี เอ็ม Award หรือว่าเป็นรางวัลที่เห็นว่านอกจากฉันจะใช้ดีแล้ว ฉันยังมีเครื่องหมายรับรองด้วยนะ ผู้นำประเทศยังมอบให้ ทีนี้อยากให้คุณอรอำไพลองฝากถึงว่า ในกรณีคนที่ไม่ได้หรือพลาดรางวัลเนี่ย จะต้องมีแรงบันดาลใจหรือต้องสร้างอะไรที่จะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้รางวัลแบบที่คุณอรอำไพได้รับอะค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะสบู่มันก็จะมีมากมายตามท้องตลาดนะคะ
ค่ะ
มันจะต้องทำจุดเด่นของตัวเองให้ชัด
อา ค่ะ
โฟกัสกลุ่มเป้าหมายให้ชัด
อือฮึ
ถามว่าสบู่โมเน่เนี่ยนะคะ มันเป็นสบู่ที่ทำจากก้อนหิน
อืม
มันเป็นใช้หินในดินมาทำ ซึ่งแค่คำว่าหินเนี่ยมันก็แปลกละ เพราะว่าลองไปค้นดูในตลาด ไม่น่าจะมีเจ้าไหนที่ใช้หินทำสบู่
ค่ะ
ถ้า worst case จริงๆ น่าจะเป็นโคลน
อืมใช่
ใช่ไหมคะ
โคลนพี่เคยเห็นค่ะ
โคลนจากแม่ฮ่องสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของแต่ของเราใช้หินก็คือภาษาอังกฤษก็จะเป็น
ใช่ๆ เขาเคยสมัคร พี เอ็ม Award
mineral rock powder
อือฮึ
เป็นสบู่ที่มีสรรพคุณเรื่อง anti bacteria กำจัดแบคทีเรียได้ดีมากโดยไม่ต้องใช้สารเคมีซึ่งเราคือเราจะต้องสร้างสินค้าให้มีความเด่น
อือฮึอือฮึ อืม อา
ให้ชัดก่อน
อือฮึ
แล้วก็ทำมาตรฐานที่ดี หลังจากนั้นก็ทำการตลาดเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายของเราได้ใช้ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายมันก็ต้องเอาให้แคบเลยของเราเนี่ยเน้นเลยว่าเป็นกลุ่มวีแกน เพราะว่าฮาลาลเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้ไขมันสัตว์
อืม อา ค่ะ
มันต้องเป็นไขมันพืชนะคะ
อือฮึ
สมุนไพรทุกตัวก็ต้องได้รับการตรวจสอบว่าไม่มีสารตกค้างที่ภาษาของฮาลาลก็เรียกว่าฮารอมฮารอม
ค่ะ อือฮึ
ฮาลาล
อือฮึ
ซึ่งตรงเนี้ยพอสิ่งประกอบดี เบส ตัวการทำวัตถุดิบที่ดี
อือฮึ
มันก็จะตอบโจทย์ไปยังผู้บริโภค
ค่ะ
ซึ่งเราเจาะกลุ่มวีแกน ก็ได้รับการตอบรับจากต่างชาติแต่ด้วย ด้วยด้วย
อืม
ด้วยช่องทางการไปตอนเนี้ยมันไปค่อนข้างยากนิดนึง
อือฮึ
ถ้าในฝั่งของอเมริกากับยุโรปนี่ก็คือเป็นโจทย์ของโมเน่ แต่ประเทศเพื่อนบ้านนี้เรามองว่าเราสบายมาก
อืม อา ไปได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟัง แม้ว่าบริษัทหรือธุรกิจของคุณอรอำไพเนี่ยจะเพิ่งเกิดหรือเติบโตตั้งแต่ปี ห้าเก้า มาถ้านับถึงปัจจุบันเนี่ยก็แค่ สามสี่ ปีเองนะคะ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความคือมีจุดเป้าหมายที่ชัดเจน เช่นทำเพื่อใครขายยังไง แล้วก็หาจุดเด่นของตัวเองมาขายได้อย่างการนำเรื่องหินที่เป็นส่วนผสมเข้ามาหรือแม้กระทั่งการเจาะกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่า เป็นจุดมุ่งหมายที่ทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยพิเคราะห์ธุรกิจของตัวเองได้ว่าเราตรงตามนี้ไหมหรือต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราปรับเปลี่ยนแล้วเราจะเกิดช้าเกิดเร็วไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเกิดแล้วคือใช่โตปังได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณคุณออนอำไพโอสิริกรรมการผู้จัดการบริษัทโมเน่มาร์เก็ตติ้งไทยแลนด์จำกัดเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ว่ามาเล่าให้เราเห็นชัดๆเลยว่าธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็มีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือว่าการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์ตลาดได้อย่างดีและถูกต้องและที่สำคัญนะคะ คือแสวงหาโอกาสใหม่ๆ และเปลี่ยนโอกาสให้เป็นความสำเร็จของตัวเองได้นะคะ แล้วก็ติดตามแรงบันดาลใจดีๆ และ case study ของผู้ประกอบการไทยที่รับรางวัล พี เอ็ม Award สองพันยี่สิบ แบบนี้นะคะ ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่พอดแคสต์ เจ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้านะคะ ฟังแล้วช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ดิฉันและคุณออนอำไพนะคะ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดี ไอ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ขีด ดีไซน์ ดอท คอม หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า